อ๋อคิดถึงแม่ไหม คิดถึงแม่เหรอลูกอ๋อแม่แม่โอ้แม่โอ้แม่แม่หนูอยู่ไหนลูก เข้ามาดูพวกหนูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ น้องปลาทู น้องปลาทูเหรอลูก น้องปลาทู ชื่อปลาทูเหรอลูก อ๋อชื่อปลาทูคิดถึงแม่เหรอลูก ปลาทูคิดถึงแม่เหรออ๋อคิดถึงแม่ อ๋อเดี๋ยวได้กลับไปหาแม่ ได้กลับไปหาแม่นะ เดี๋ยวหนูหายไข้เดี๋ยวหนูหายเป็นหวัดเดี๋ยวแม่จะพาไปทำวัคซีนนะลูกนะ อ๋อไปอ่ะลูกคุยเก่งด้วยนะคะไปอ่ะลูกเลขออกอะไรครับ เงียบ อ๋อไม่เอาใช่ไหมไม่เอาไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวไปทำวัคซีนนะลูกนะรู้ไหม คือ หลานเนี่ยเขาไม่คนต่างจังหวัดเราอ่ะเขาไม่รู้หรอกนะคะว่าต้องเอาแมวไปทำวัคซีนอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่รู้นะคะ แม่เกียงต้องคอยแนะนำนะคะแต่ว่าหลานก็คงไม่มีตังค์ที่ต้องพาน้องไปนะคะแม่เกียงคงเป็นคนเอาไปนะคะทำวัคซีนไปตรงนี้ก่อนลูกนั่งดีๆลูกนั่งดีๆ ปลาทูนั่งดีๆนะนั่งดีๆอ่ะกินข้าวให้หมดกินข้าวให้หมดไม่ต้องออกมาลูกไม่ต้องออกมา ปลาทูไม่ต้องออกมาลูกอยู่นั่นแหละอยู่นั่นแหละนะอยู่นั่นก่อนอยู่นั่นก่อน อยู่นั่นก่อนโอ้อ้อนด้วยอ้อนด้วย อ๋อคิดถึงแม่ไหม คิดถึงแม่เหรอลูกอ๋อแม่แม่โอ้แม่โอ้แม่แม่หนูอยู่ไหนลูก แม่หนูอยู่บ้านแม่เกียงทำหมันให้แม่เขาแล้วนะคะ โอ้แม่แม่ลูก ทำหมันให้แม่อ๋อแม่หนู แม่ของปลาทู เขาจะอยู่ด้วยกันแม่ลูกไง เลี้ยงแค่วันเดียวก็หลงรักเขาไปแล้วแต่ว่าคงไม่เอาไว้นะคะเพราะว่า แม่เขาคงคิดถึงลูกเขาเหมือนกันนะคะ ให้เขาไปอยู่นั่นแหละเดี๋ยวเราคอยดูห่างๆเอาแล้วกันเนาะ เขาอยู่ที่นั่นเขาก็เลี้ยงตามประสานะคะก็อยู่ กับ หน้าจากข้างล่างบ้านนั่นแหละบางทีก็นอนในบ้านบางทีก็นอนข้างล่างก็ไล่จับนกจับอะไรกันตามประสาเขานั่นแหละนะคะ อ๋อแม่เดี๋ยวโตมาแม่ก็ทำหมันให้นะลูกนะ โตมาเอาหนูไปทำหมันให้เอาปลาทูไปทำหมัน ฉี่เป็นไหมฉี่เป็นไหมลองขุดสิ ฉี่เป็นไหมลูกฉี่อึเป็นไหม กระบะทรายไม่เคยเข้านะ เป็นไหมลูกเป็นไหม ปลาทู ฉี่อึเป็นไหมลูก เลี้ยงแป๊บเดียวก็หลงรักแล้วโอ้ โอ้หาแม่เหรอลูกจะหาแม่เหรอลูก เขาขี้อ้อนมากเลยข้าวใหม่ก็เรียกแม่เหมือนกัน นั่นข้าวใหม่เรียกข้าวใหม่อ๋อข้าวใหม่เรียกข้าวใหม่เรียก พี่ข้าวใหม่เรียกลูกพี่ข้าวใหม่เรียก หนูนั่งตรงนั้นแหละ นั่งตรงนั้นแหละไม่ต้องมา ไม่ต้องมานะ อดทนอีกนิดนึงนะลูกนะเดี๋ยวก็ได้เจอแม่หนูนะ ครับครับลูก ครับเดี๋ยวได้ไปหาแม่เดี๋ยวได้ไปหาแม่ เดี๋ยวรอให้พี่เข้ามาก่อนพี่เขาไปหางานอยู่ลูกพี่เขาไปดูงานอยู่ ยังไม่ได้คุยกับหลานเลยนะคะถ้าเกิดหลานได้ไปทำงานที่สารคามใครจะเลี้ยงแมว เดี๋ยวค่อยคุยกันอีกทีนะคะว่ายังไงเนาะเห็นแล้วสงสารจัง แมว แมว แมวเหรอลูก หนูคือแมวไงครับลูก กินซะกินซะกินข้าวซะลูกนะ มาอยู่นี่กินข้าวได้นะคะ แต่อยู่ที่บ้านเขาไม่กินแปลกมากเลย มาอยู่นี่กินข้าวกินข้าวเก่งนะคะเนี่ยเทอาหารเปียกไว้มีทั้งน้ำมีทั้งเปียกนะคะ กินซะกินซะ กินซะกินซะกินซะเห็นแม่จะเปิดกรงแม่จะเปิดกรงแล้วเดินออกมาไม่กินละ มีทั้งน้ำมีทั้งเม็ดแล้วก็มีทั้งเปียกนะคะ ครับครับลูกครับ อยู่ในนั้นแหละอยู่ในนั้นแหละนะ อยู่ในนั้นแหละ แม่แม่ แม่แม่ นั่นกินอาหารเม็ดก็เป็นด้วยนะคะนั่น กินอาหารเม็ดได้ด้วยเห็นไหมคะ โอ้เก่งจังเลยลูก เขาเลี้ยงง่ายมากเลยนะคะ อืม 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 อยู่ไปก่อน วันข้างหน้าค่อยว่ากันอีกทีอยู่ไปก่อน อยู่ไปก่อนนะ อยู่ตรงนี้แหละอยู่ตรงนี้แหละ สงสาร หน้าตาคล้ายๆตะวัน หน้าตาคล้ายๆ ฟ้าใส ลายเดียวกันเลยนะคะ บุญส่ง บุญส่งลูก บุญส่งนี่ยังเป็นเยอะกว่าปลาทูนะคะครับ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 เป็นเยอะกว่าปลาทูนะคะปลาทูเป็นน้อยกว่าเป็นไข้หวัดนะคะ แต่บุญส่งก็ดีขึ้นแล้วแต่กินข้าวได้นะคะ ครับแม่เพิ่งหยอดตาให้เขาจะเจ็บตา เพิ่งหยอดตาให้ แต่ให้บุญส่งอะลูก บุญส่งนี่อาการหนักเลย อาการหนักเลยเนาะหาหมอแล้วหมอก็จ่ายยามากินเรื่อยๆนะคะแต่เขาหายช้านะคะบุญส่ง เดี๋ยวก็ดีขึ้นนะลูกนอนในนี้แหละนอนในนี้แหละนะ นอนในนี้แหละ กินข้าวต่อแล้วลูก กินข้าวต่อไปกินข้าวต่อไป เห็นเด็กๆในบ้านกินกันอิ่มกันสุขสบายนะคะ ต่างกับแมวที่อื่นที่เขามีอยู่มีกินอย่างจำกัดนะคะ พวกนี้มีอยู่มีกินกันเต็มที่นะคะก็ได้กินอิ่มกันทั่วหน้า อย่างน้องปลาทูเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้กินอาหารเปียกไม่ได้กินอาหารดีๆ ที่เจ้าของจัดให้นะคะเขาคงจะได้กินปลาทูคลุกข้าวประมาณนี้นะคะ ได้กินปลาทูคลุกข้าวกิน อาหารทั่วไป อาหารเม็ดอะไรเงี้ยค่ะก็ เห็นแล้วก็สงสารอยู่นะคะแต่ว่าก็ต้อง ทำใจนะคะ ให้น้อง ไปอยู่ที่เดิม นะคะถึงเราจะรักเขาแล้วแต่ก็ต้องปล่อย วางก่อน ตอนนี้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าหลานไปทำงานที่อื่นไม่อยู่บ้านจริงๆไม่มีใครดูแลจริงๆนั่นค่อยว่ากันอีกทีนะคะ แม่เกียงก็จะคอยให้ข้าว หลานแล้วกันให้ข้าวหลานไปนะ ให้ข้าวให้อาหารหลานไปนะคะเพื่อน้องจะได้กินนะคะ อาหารเปียกเงี้ยค่ะเผื่อน้อง ปลาทูจะได้กินเหมือนคนอื่นเขาบ้างนะคะเหมือนลูกๆบ้านนี้นะคะได้กินกันนะคะ ดูแม่สามสี ดูแม่สามสี ดูท่านอนแม่สามสี ท่านอนประจำตัวเขาเขาสบายตัวเขาจะนอนแบบนี้นะคะสามสีอ่ะ นี่คือท่านอนประจำตัวของเขานะคะ สามสี สามสีเอ้ย ชอบมากท่านี้ ใบบุญ แต่ละคนอึงลึงอังลาง อึงลึงอังลาง <laughs> ภาษาอีสานอึงลึงอังลางภาษากลางก็ มีแต่ตัวใหญ่ๆ <laughs> นะคะประมาณนั้นนะคะ <laughs>